มาแล้วครับขบวนเจ็ดสิบหกนะครับ วันนี้ช้าอยู่ หกนาทีนะครับกำลังจะผ่าน หนองบัวหนึ่งหรือยูดีทาวน์นะครับผมมาเราดูขบวนเจ็ดสิบหกผ่านได้เลยนะครับ อ่าคาน A B เออคาน B ลงก่อนนะ <laughs> อ่ามาดู เจ็ดสิบหกผ่านได้เลยนะครับ อ่ารถกำลังจะเข้ารางประธานแล้วนะครับ รถเร่งออกมาแล้วนะ อ่ารถไม่เปิดไฟนะครับผม อ่ามาดูนะครับ ขบวนเจ็ดสิบหกวันนี้ช้าหกนาที เอ็น เค เอฟ นะครับผมหนึ่งสองสี่เก้าครับ ไปแล้วครับขบวนเจ็ดสิบหกนะครับ ไปด้วยความเร็ว เร่งเต็มที่เลยนะครับผม จะถ่ายคลิปอะไรฝากกดติดตามกดไลค์ให้ด้วยนะครับผม ขอบคุณทุกๆท่านที่รับชมคลิปจนจบนะครับ ขอบคุณมากนะครับ